ตอนที่ 6 ใกล้เข้ามาแล้ว1 สัปดาห์ต่อมา หมอเหยียนยังคงไปทำงานตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคือ สภาพแวดล้อมรอบตัวเขา ทุกที่ที่เขาไป มีเงาของชายร่างสูงใหญ่ในชุดลำลองเดินตามอยู่ไม่ห่าง ในตอนเช้า หลิวเจียหาวนั่งกอดอกอยู่มุมหนึ่งของแลบจ้องจอคอมพิวเตอร์ที่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในตอนกลางวัน เขายืนรออยู่ข้างประตูเวลาหมอเหยียนออกไปไหน และตอนเที่ยง เขาคุมตัวหมอเหยียนไปกินข้าว ใช่ คุมตัวคือคำที่ทีมงานนิติเวชใช้กันเองแบบขำๆเพราะ บรรยากาศมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ หมอเหยียน ครับ ผู้กำกับหลิวมาเฝ้าคุณเหรอเพื่อนร่วมงานกระซิบถามขณะกำลังชำแหละเนื้อเยื่อในห้องแลบ อืม หมอเหยียนตอบสั่นๆ บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ทุกสายตาเหลือบมองหลิวเจียหาว ที่ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจอะไรเลย แต่ไม่ว่าจะพยายามเมินแค่ไหน ภาพของเขาก็ยังสะดุดตาอยู่ดี สายตาหลายคู่เหลือบมองไปทางหลิวเจียหาวกับชุดที่เขาใส่ แตกต่างจากภาพจำของตำรวจระดับผู้กำกับที่ควรจะมี วันนี้เขาใส่กางเกงยีนสีเข้มเข้ารูปกับเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้มพับแขนขึ้นถึงข้อศอก ปลดกระดุมบนเกือบหมดแผงจนเผยให้เห็นอกนูนๆเต็มไปด้วยมัดกล้าม ถึงอย่างนั้น ภาพรวมก็ยังดูเป็นตำรวจโคตรเถื่อนที่มีออร่าคนพาลออกมาจากทุกลมหายใจอยู่ดี
ห้องนี้แอร์ร้อนไปนะ หลิวเจียหาวพึมพำพลางยกมือขยับปกเสื้อเล็กน้อย เสียงทุ้มต่ำแทรกขึ้นมาในความเงียบของแลบ หมอเหยียนที่กำลังเช็คตัวอย่างอยู่เงยหน้าขึ้นขำขัง 25 องศา อากาศปกติครับ คุณแค่อยู่กับที่นานไปจนเลือดไม่เดิน หลิวเจียหาวปลายตามองเขา ก่อนจะถอนหายใจเล็กน้อย ทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เปลี่ยนใจ เลิกงานแล้วไปกินข้าว คำพูดที่ฟังดูเหมือนคำชวน แต่ทุกคนในห้องรู้ดีว่า มันเป็นคำสั่ง ลานจอดรถ 23.49 เสียงฝีเท้ากระทบพื้นคอนกรีตของลานจอดรถใต้ดินเงียบผิดปกติ แสงไฟนีออนสีขาวซีดขับบรรยากาศให้ดูน่าขนลุกกว่าปกติ ชายสองคนสวมเสื้อฮู้ดสีดำ เดินตรงไปยังรถของหมอเหยียน ร่างสูงใหญ่ แต่เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง พวกมันเหลียวซ้ายและขวา เหมือนกำลังเช็คให้แน่ใจว่าไม่มีใครมองเห็น แต่พวกมันคงไม่รู้ว่า พวกมันถูกจับตามองอยู่ก่อนแล้ว จัดการ เสียงของหลิวเจียหาวดังขึ้นในอินเตอร์คอม ทีมตำรวจที่แฝงตัวอยู่รอบลานจอดรถพุ่งเข้าโอบล้อมพวกมันทันที อย่าขยับ เสียงตะโกนสั่งดังก้องไปทั่วลานจอดรถ ปืนไหลกระบอกเล็งไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำ ชายสองคนผงะ หันหลังจะวิ่งหนี แต่ไม่ทันไรร่างของพวกมันถูกกดลงกับพื้น คว่ำหน้าแนบกับคอนกรีตเย็นเฉียบ ห้องสอบสวน 1.15 บอกมาว่าพวกแกเป็นใคร
เสียงของหลิวเจียหาวกดต่ำและหนักแน่นราวกับเหล็กกล้า เขานั่งกอดอกอยู่ฝั่งตรงข้าม มองชายสองคนที่ถูกกดให้นั่งอยู่กับเก้าอี้เหล็ก มือของพวกมันถูกมัดติดกับโต๊ะ ร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแรงกดดันในห้อง หรือเป็นเพราะสิ่งที่พวกมันกำลังเผชิญอยู่ ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงหายใจหอบหนักๆ และดวงตาที่เหลือบไปมองกันอย่างลนลาน หลิวเจียหาวถอนหายใจสั้นๆ เขาไม่ได้เร่ง เพราะตำรวจสืบสวนพิเศษแบบพวกเขา รู้วิธีที่จะทำให้คนพูดเอง พวกมึงเข้าเมืองมาได้ยังไง หนึ่งในนั้นชำเลืองมองคู่หูของตัวเอง ก่อนจะกัดฟันแน่น ตอบเสียงสั่นๆ ฉันแค่ทำตามคำสั่ง เพลง แก้วน้ำบนโต๊ะกระแทกพื้นอย่างแรง ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่เสียงที่ดังสนั่นในห้องปิดทึบทำให้ร่างของพวกมันสะดุ้งจนเกือบล้มจากเก้าอี้ ใครสั่ง น้ำเสียงของผู้กำกับหลิวเปลี่ยนไป แววตาของเขานิ่งสงบ แต่มีบางอย่างที่คลุกกลุ่นอยู่ข้างใน คนที่นั่งอยู่ตรงหน้ากลืนน้ำลาย เหงื่อเริ่มซึมออกจากขมับ ฉันไม่รู้ ผิด หลิวเจียหาวรู้ว่ามันโกหก เขาลุกขึ้นช้าๆ ก้าวไปทั้งหลังพวกมัน ก่อนจะวางฝ่ามือลงบนไหล่หนึ่งในผู้ต้องสงสัย กูให้โอกาสแค่ครั้งเดียว แรงกดหนักลงมาบนหัวไหล่ ไม่ถึงกับทำให้กระดูกหัก แต่เพียงพอที่จะทำให้รู้ว่า ถ้ายังโกหก มึงจะเจ็บกว่านี้ เสียงหายใจของพวกมันถี่ขึ้น แต่พวกมันยังคงเม้มปากแน่น พยายามต้านทานเอาไว้
งั้นบัตรประชาชนของพวกมึงมาจากไหน คราวนี้พวกมันชะงัก เหมือนถูกตีเข้าที่จุดตาย เงียบ หลิวเจ้หาวเหยียดรอยยิ้มเย็นชา เขากลับไปนั่งลง เท้าข้อศอกลงกับโต๊ะ เคาะนิ้วช้าๆเป็นจังหวะ มึงคิดว่ากูโง่ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ ก่อนจะกดเสียงต่ำ มึงสองคนเป็นบุคคลหลบหนีเข้าเมือง และสวมบัตรประชาชนปลอมของคนที่ตายไปแล้ว ปลักเก้าอี้ถูกกระแทกกลับเข้าหากำแพง แผ่นหลังของพวกมันกระแทกเข้ากับผนังเย็นเฉียบของห้องสอบสวน ที่นี่ไม่ใช่โรงละครพวกมึง เสียงของหลิวเจียหาวยังคงราบเรียบ แต่ฟังดูเหมือนใบมีดที่กรีดลงกลางอากาศ ที่นี่คือห้องสอบสวน และถ้ากูต้องล้วงคำพูดจากปากพวกมึงออกมาเอง มันจะไม่ใช่วิธีที่พวกมึงชอบแน่ ความเงียบปกคลุมห้องสอบสวน การใช้บัตรประชาชนของคนตายไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมระดับข้ามชาติ และมันเชื่อมโยงไปถึงองค์กรที่สามารถปลอมแปลงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของรัฐบาลได้ และนั่นหมายความว่ามีข้าราชการระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้อง นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมอีกต่อไป แต่มันคือปฏิบัติการเครือข่ายใต้ดิน ที่ใช้ช่องโหว่ของระบบราชการเป็นเครื่องมือ หลิวเจียหาวสูดลมหายใจลึก ดวงตาของเขาวาวโรดขึ้นอย่างอันตราย พวกมึงไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเลือกได้แล้ว
น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบ แต่ถ้าอยากรอด ก็บอกมาว่าใครเป็นคนให้บัตรพวกนี้มา2:30 น.ความจริงที่ถูกเปิดเผย พวกมันเริ่มพูดข้อมูลที่ไหลออกมาเป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ที่กระแทกใส่ทีมสืบสวน บัตรประชาชนปลอมเหล่านี้มาจากแหล่งภายในประเทศ มีการซื้อขายข้อมูลของผู้เสียชีวิต และใช้เครือข่ายเจ้าหน้าที่รัฐบางคนในการเปลี่ยนทะเบียนให้บุคคลใหม่ ผู้ที่ใช้บัตรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกหลบหนีคดี หรือไม่ก็อาชญากรข้ามชาติ และตอนนี้แก๊งที่หมอเหยียนไปขวางทางเข้ากำลังใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อเคลื่อนย้ายคนและยาเสพติด ตี 3หลิวเจียหาวให้ข้อเสนอ กูจะกันพวกมึงไว้เป็นพยาน ชายสองคนเงยหน้ามองเขาทันที แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความหวังที่ยังริบหรี่ กูจะรับประกันความปลอดภัยให้ ไม่ใช่แค่พวกมึง แต่รวมถึงครอบครัวของพวกมึงด้วย ลูกเมียของพวกเรา ชายคนหนึ่งพูดเสียงแหบ พวกมันขู่พวกเราว่า ถ้าพูดออกไป กูจะให้ทีมของกูดูแลลูกเมียมึงเอง หลิวเจี้ยขาวประกาศอย่างมั่นคง เสียงของเขาหนักแน่นจนไม่มีใครกล้าสงสัย เขายื่นปากกาไปให้พวกมัน เขียนให้หมดว่าใครอยู่เบื้องหลัง ตี 55 นาที สู่กระแสข่าวระดับประเทศ ขบวนการปลอมแปลงบัตรประชาชน และลักลอบขนยาเสพติด ถูกเชื่อมโยงกับเครือข่ายราชการบางส่วน ข่าวเช้าของวันถัดมาระเบิดขึ้นเหมือนระลอกคลื่น สื่อหลายสำนักพาดหัวถึงการจับกุมบุคคลสงสัย ที่อาจเชื่อมโยงไปถึงข้าราชการระดับสูง คดีนี้ไม่ได้เป็นแค่การสืบสวนฆาตกรรมอีกต่อไป แต่มันกำลังจะเป็นคดีคอร์รัปชันระดับประเทศ